ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปจากช่อง Yodlamai กัน เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารแล้วก็ คลิปนะครับจากช่อง Yodlamai เป็นคนแรกกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับในนี้นะครับ ทางทีมงานก็ได้นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่ารหัสเน็ตนะครับ ของเครือข่ายทรูมูฟมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ทั้งหมดนะครับ ขอโทษทีนะครับ 5 ตัวนะครับ เราก็ไปชมกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับดอกจัน878ดอกจัน780สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิก ใช้งานได้ 7 วันนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน780ดอกจัน900สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน5จิกนะครับ ใช้งานได้ 5 วัน ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 3 ให้เรากดนะครับดอกจัน653นะครับ ดอกจัน908สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตนะครับจำนวน 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 7 วัน ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ให้เรากดดอกจัน745ดอกจัน980สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ต5จิกนะครับ ใช้งานได้ 5 วันนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 5 ให้เรากดดอกจัน878ดอกจัน800สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน200 MB นะครับ ใช้งานได้ 5 วันนะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ